มีอยู่ประโยคหนึ่งซึ่งน่าสนใจนะ คือพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ได้อาศัยเราเป็นกัลยาณมิตรแล้ว สัตว์ที่มีความเกิดเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด สัตว์ที่มีความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นจากความแก่ สัตว์ที่มีความเจ็บเป็นธรรมดาจะพ้นจากความเจ็บ สัตว์ที่มีความตาย เป็นธรรมดาจะพ้นจากความตายนี่เพราะอาศัยเราเป็นกัลยาณมิตร อย่างนี้เป็นพุทธพรสูงสุดเลย มีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรจะจะจะมีอะไรประเสริฐกว่านั้น นี่มันพุทธพรสูงสุด นี่เอากันว่าเรามันรู้จักเรื่องทุกข์เรื่องดับทุกข์ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แล้วก็ปฏิบัติได้ตามสมควรนี่มันก็มีพรของพระพุทธเจ้าแล้ว มีธรรมพรหรือพรของพระธรรมแล้ว ขอย้ำอีกทีหนึ่งว่าพระพุทธเจ้าพระองค์จริงนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราผู้ใดเห็นเราผู้นั้นเห็นธรรมอย่าลืมข้อนี้อย่าลืมข้อนี้อย่าลืม พระพุทธเจ้าพระองค์จริงคือตัวธรรมตัวพระธรรม เมื่อเห็นพระธรรมจึงเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง การเห็นพระธรรมก็คือเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริง เรามาเห็นพระธรรมกันให้ถึงที่สุดสักทีจะดีไหม บรรดาที่นั่งกันอยู่ที่นี่ทุกคนเราถามว่า มารู้จักพระธรรมพระธรรมกันให้ถึงที่สุดกันสักทีจะดีไหม แล้วเราจะมีพระพุทธเจ้าพระองค์จริงเป็นกัลยาณมิตรได้ หรือว่าอย่างน้อยเราก็จะมีธรรมพรธรรมพร พรของธรรมะธรรมะคือ พร อ้าวถ้าได้อาตมาก็จะว่า ถ้าเห็นด้วยจะว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคืออะไร เห็นธรรมะแล้วเห็นพระพุทธเจ้าพระองค์จริงธรรมะนั่นคืออะไร คำแรกก็ว่า ธรรมะ คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงเคารพ ธรรมะน่ะคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ทรงเคารพ พระพุทธเจ้าองค์คนที่ชื่อว่าสิทธัตถะนะ เคารพพระพุทธเจ้าองค์ธรรมที่ไม่มีชื่อไม่มีชื่อไม่ ไม่มีเกิดไม่มีดับไม่มีตรัสรู้ไม่มีปรินิพพาน พระพุทธเจ้าพระองค์บุคคลบุคคลมีกี่กี่องค์ก็ตามล้วนแต่เคารพพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรม เราเลยกล่าวได้ว่าพระพุทธเจ้าองค์ที่ชื่อสิทธัตถะโคตมะเนี่ย เคารพพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมนิรันดร นี่แปลว่าธรรมธรรมนะคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ทรงเคารพ นี่ข้อต่อไปธรรมะคือหน้าที่หน้าที่หน้าที่ที่ถูกต้องแก่ความรอด หน้าที่ที่ปฏิบัติแล้วเกิดความรอดทั้งทางกายทั้งทางจิตตลอดชีวิตทั้งตนเองและผู้อื่น ธรรมะคือหน้าที่ธรรมะคือหน้าที่ ไม่ใช่เพียงคำสั่งสอนเฉยๆมันคำสั่งสอนเรื่องหน้าที่ ธรรมะแปลว่าหน้าที่ปฏิบัติแล้วเกิดความรอดกันทั้งหมดเลยนี่ธรรมะคือหน้าที่ ที่ช่วยให้รอดธรรมะคือหน้าที่แห่งความรอด อ้าว ข้อถัดไปธรรมะคือสิ่งที่ทำบุคคล ให้เป็นพระพุทธเจ้า ธรรมะคือสิ่ง ที่ทำบุคคลให้เป็นพระพุทธเจ้า เจ้าชายสิทธัตถะประสูติออกมาแล้ว ได้อาศัยพระธรรม พระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมนิรันดรทำให้เป็นพระพุทธเจ้า คนอื่นๆก็เหมือนกันแหละพระพุทธเจ้าพระองค์ธรรมจะทำให้บุคคลเป็นพระพุทธเจ้าสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ อนุพุทธเป็นอรหันต์ทั่วๆไปก็ได้เป็นวาสกวาสิกาก็ได้ เป็นอนุพุทธะได้ทุกระดับ ธรรมะคือสิ่งที่ทำบุคคลให้เป็นพุทธบุคคลเป็นพุทธบุคคลระดับไหนก็ตามเป็นได้ก็มีธรรมะ ข้อต่อไป ธรรมะคือสิ่งคู่ชีวิตคู่ชีวิตพอไม่มีธรรมะมันก็ตาย หมายความไม่มีธรรมะก็คือไม่มีหน้าที่ไม่มีหน้าที่มันก็คือตาย นั่นธรรมะคือคู่กันกับชีวิตหน้าที่เป็นสิ่งที่คู่กันกับชีวิตพอไม่มีหน้าที่มันก็คือตาย แขนขามือตีนไม่ทำหน้าที่มันก็ตาย ตับไตปอดหัวใจไม่ทำหน้าที่มันก็ตาย เซลล์ในเลือดในกระดูกในเนื้อทุกๆเซลล์ไม่ทำหน้าที่มันก็ตาย พอไม่ทำหน้าที่มันก็คือตาย ธรรมะคือหน้าที่เพราะฉะนั้นธรรมะคือ สิ่งที่เป็นคู่ชีวิตพรากพรากจากกันไม่ได้ คู่ชีวิตจะเป็นผัวเมียนะมันแยกกันอยู่สามปีก็ได้ไม่ตายลองดู แต่ถ้าธรรมะคือคู่ชีวิต คู่ชีวิตคือธรรมะแล้วแยกกันเนี่ยนาทีเดียวสองนาทีมันก็ตาย มันเป็นคู่ชีวิตที่แท้จริงมากถึงอย่างนี้ เพราะฉะนั้นจะถือเป็นตัวชีวิตเสียเลยก็ได้ ถ้าเป็นคู่ชีวิตมันยังห่างออกไปอีกก็เป็นตัวชีวิตเสียเลยธรรมะนั่นคือตัวชีวิตเสียเลย เอาเป็นคู่ชีวิตมันก็ มากแล้ว ไม่มีธรรมะมันก็คือตาย ธรรมะคือธรรมธาตุธรรมธาตุธรรมะคือธรรมธาตุมี ธาตุตามธรรมชาติที่เรียกว่าธรรมะ มีอยู่ตามธรรมชาติทั่วไปในจักรวาล ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีธรรมธาตุ ไม่มีที่ไหนในจักรวาลกี่จักรวาลก็ตาม ไม่มีที่ไหนที่ไม่มีธรรมธาตุ ทุกแห่งมีธรรมธาตุธาตุแห่งธรรมะ ธรรมะคือธรรมธาตุที่มีอยู่ตามธรรมชาติทั่วไปในสากลจักรวาล หาง่ายยิ่งกว่าสิ่งใด ถ้ารู้จักหาคือมีอยู่ในที่ทั่วไปในคนก็มีนอกคนก็มีที่ไหนก็มีธรรมธาตุนะ แต่คนมันไม่รู้จักเหมือนกับไก่มันไม่รู้จักพลอย มันพบพลอยมันว่าสู้ข้าวสารเม็ดหนึ่งก็ไม่ได้ คนเรามันก็จะเป็นซะอย่างนี้ ไม่รู้จักตัวธรรมะหรือธรรมธาตุแล้วก็ไม่สนใจ